กระทิงดุสเปนการันตีการเข้ารอบน็อกเอาท์ศึกยูโร 2024 เมื่อคืนนี้หลังเอาชนะอัซซูรี่อิตาลีหวุดหวิดไป 1-0 จากการทำเข้าประตูตัวเองของริคาโด คาลาฟิโอลี มาดูรายชื่อผู้เล่นของทั้งสองทีมกันนะครับ สเปนได้แก่อูไนซิมอน ลาปอต นอร์มา คูคูเรยา คาบาฮาว โรดี้ ฟาเบียนลุย โมราตา นิโกวิลเลียม ลามินยามาล อิตาลีได้แก่ ดอนนารุม่า คาลาฟิโอลี บาโตนี ดีมาโก ดิลอเรนโซ จอร์จินโย บาเรล่า ฟาเตซี่ สมามัคคา เปเยกินี เคียซา โดยทั้งสองทีมจะมาในระบบการเล่นที่เหมือนกันนะครับ คือระบบ 4-3-3 แข่งกันที่สนามอาร์ฟชาลเก้อารีนาของสโมสรชาลเก้ 04 ครับ เป็นสเปนนะครับ บุกใส่ก่อนนาทีแรกนะครับนิโก้วิลเลียมเปิดมาจากทางฝั่งซ้าย เปดี้ครับกระโดดโขกดอนนารุม่าปัดข้ามคานไปได้ครับโอ้โห นาทีที่ 10 สเปนมาอีกครั้งครับโมราต้าเปิดจากทางฝั่งซ้ายมาให้นิโก้วิลเลียมกระโดดโขกเฉียดเสาไปนิดเดียวครับโอ้โห ถัดมาในนาทีที่ 23 นะครับเจ้าหนูจอมพิ้วลามีนยามานะครับลากหลบกองหลังอิตาลี 2 คนก่อนปาดให้อัลโลโมราต้านะครับยิงลูกนี้ไปโอ้โหติดบล็อกครับกองหลังไปนิดเดียวเองครับ นาที 25 ฟาเบียนลุยได้จังหวะสับไกลด้วยเท้าซ้ายนะครับลูกนี้ยิงโอ้โหเหินข้ามคานไปนิดเดียวเองครับโอ้โห กุมหัวเลยทีเดียวครับลูกนี้ ก่อนจะหมดครึ่งแรกอิตาลีขอโต้ตอบบ้างนะครับเฟเดริโกเคียซ่าลากมาทางฝั่งขวาตะบันด้วยขวายิงลูกนี้ครับหลุดกรอบออกไป มาต่อกันที่ครึ่งหลังนะครับตัวจี๊ดตัวดีตัวเดิมนิโก้วิลเลียมครับมาทางฝั่งซ้ายไหลต่อให้คูคูเรยาตัดกลับมาให้เปดี้ยิงครับโอ้โหหลุดกรอบไปอย่างน่าเหลือเชื่อครับลูกนี้เปดี้ถึงหันกลับมามองคูคูเรยาเลยครับว่าโอ้โหเป็นไปได้ไงครับพี่ชาย และแล้วในนาที 54 ครับนิโก้วิลเลียมเปิดมาจากทางฝั่งซ้ายอีกแล้วโมราต้ามงเฉือนไปที่เสา 2 ดอนนารุม่าปาดออกมาสกิดโดนขาคาลาฟิโอลี่ครับเข้าโกตัวเองไปครับโอ้โห โอนโกครับลูกนี้นอนคว่ำหน้าไปเลยครับ ริคาโดคาลาฟิโอลี่ครับลูกนี้ บทจะได้ก็ได้แบบง่ายๆครับเหมือนมีโชคช่วยครับ โอ้โห คาราฟิโอลี่ครับไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆครับ แล้วก็ต้องชมความเร็วของนิโก้วิลเลียมครับกระชากหลบกองหลังมาเปิดให้โมราต้ามงได้นะครับลูกนี้อ้าวมันยังไม่จบครับนิโก้วิลเลียมรอบนี้ตัดเข้ามาทางเท้าขวาครับแล้วก็ตะบันเต็มข้อครับโอ้โห ยิงไปเต็มแรงครับชนคานครับลูกนี้กระดอนเด้งออกไปหลังโกเลยครับโอ้โห และในช่วงทดเวลาบาดเจ็บอาโยซีเปเลสตัวสำรองนะครับลงมาและหลุดเดียวลากไปแปไปติดเซฟของดอนนารุมม่าครับเกือบได้ประตูที่2ในช่วงท้ายเกมนะครับแต่ทำไม่ได้ครับลูกนี้จบเกมครับกระทิงดุสเปนเอาชนะอัซซูรีอิตาลีไป1-0นะครับแต่รายละเอียดของเกมครับมีโอกาสเยอะกว่ามากเหลือเกินนะครับ16 ครั้งยิงตรงกรอบไป8 ครั้งนะครับอิตาลีมีโอกาส4 ครั้งตรงกรอบครั้งเดียวครับและ Man of the Match เป็นนิโก้วิลเลียมครับ